ตอนนี้เราอยู่กันในเกมปัญญาอ่อนหรือก็คือ Need for Speed Unbound นะครับ หลังจากที่ผมทำคลิป Audi อาร์ แปด ไปจริงๆมันไม่ได้มีแค่คันนั้นคันเดียวนะ มันมีคันใหม่มาคันหนึ่งก็คือ Audi อาร์ เอส หก ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลยนะครับ ไหนๆมันก็เป็นคันใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาก็เอามาลองเล่นเลยละกัน เรามาดูของแต่งกันก่อนดีกว่านี่ครับผมว่ามีอะไรแบบน่าสนใจบ้าง อารมณ์เหมือนรถครอบครัวเลยนะ สี่ประตู สี่หรือห้า ห้าประตูปะอุ้ย เฮ้ย นี่มันรถแรลลี่นี่ เฮ้ย ไหนมาลองดู front bumper เฮ้ย แรลลี่จ๋าๆเลยเนี่ย ชุดแต่งแบบเนี้ย เรามาดูสปอยเลอร์ดีกว่า เริ่มจากอันนี้เลย โคตรเท่ เท่จัด แล้วก็อันไหนวะ เออ อันเนี้ย <laughs> อะไรเนี่ย จากรถครอบครัวกลายเป็นรถขับทางตรง <laughs> อะไรครับเนี่ย แล้วก็มีอันนี้ นี่ สปอยเลอร์โคตรเฟี้ยว เฟี้ยวจัด เออ เจ๋งว่ะ มีเปลี่ยนท่อได้ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย ท่อเท่อะท่อไทเท ท่อสีม่วง โคตรเท่ อันเนี้ย โอ้ ท่อใหญ่ด้วย เปลี่ยนหลอดไฟได้ไหม เป็นรถใหม่ แต่ไม่มีหลอดไฟ แบบเปลี่ยนไฟท้ายไม่ได้ ไฟหน้าก็เปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหม ไหนลองดูดิ โอเค เปลี่ยนไม่ได้ เฮ้ย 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 นี่มันที่เก็บแบบ เอ่อ แบบเขาเรียกว่าอะไร เซิร์ฟอะเล่นเซิร์ฟอะเออ ที่เก็บของอะเฮ้ย ซื้อเลย <laughs> ซื้อเลย เฮ้ย เจ๋ง ผมขี้เกียจแต่งว่ะ เอาเป็นที่ผมเคยเล่นแล้วกัน อ่า คาร์บอน โอเค แล้วก็ใส่หลังคา นี่ นี่ เฮ้ย โคตรเจ๋ง โอเค เดี๋ยวผมไปแต่งเครื่องก่อนกับ อ่า แต่งลายสักครู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวกลับมา แต่งเต็มเสร็จแล้วครับผม S บวกจะอยู่ที่ เอ่อ ความเร็ว สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อัตราเร่งอยู่ที่ สองจุดสี่ ถือว่าช้านะ ช้ากว่า อาร์ แปด ที่ผมเล่นมา อาร์ แปด มันอยู่ที่ สองจุดสอง อันนั้นคือโคตรเร็วโคตรแรงนะครับผม ดูดิเสียงเครื่องมันจะเป็นยังไงนะครับ เกมแม่งบั๊กเยอะ <laughs> เล่นแบบปัญญาอ่อนเกมชอบบั๊กอุ้ย ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยตอนสตาร์ทเครื่อง เสียงมันเบาเนอะแต่เท่ว่ะ เน้นเท่ เน้นเท่ เออ ใช้ได้ ใช้ได้ แรงแรงแรง เน้นเท่นะเนี่ย เอาจริง แค่มีที่เก็บของด้านบนนี่ก็โคตรเท่แล้วนะครับผม เหมือนไปปิกนิกเลย เดี๋ยวไปลองแข่งกันดูเลย ง่ายสุด เดี๋ยวจะลอง body kit ของแรลลี่นะครับผม อ่า เดี๋ยววันนี้จะลองทั้งสองตัว ลองตัว body kit ตัวนี้กับอีกตัวหนึ่ง อันไหนสวยกว่ากัน เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมลองดู เสียงอย่างเบาอ่ะ เสียงเครื่อง เฮ้ย เฮ้ย โอ้แซงกูไปหมดเลย ผมผมใช้ความปัญญาอ่อนทำให้บอทแรงนะครับผม เออ ความปัญญาอ่อน โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย จริงจัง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  จริงจัง ปิวไปแล้ว ปินไปแล้ว ว้าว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  เบรกครับ เบรกครับ ลื่นครับ โอเคครับ เฮ้ย ประเดิมรถใหม่กูยับเยินเลยเนี่ย เข้าปั๊มหน่อย เข้าปั๊มหน่อยอ้าว อ้าว เข้าปั๊มไม่ได้ ไม่เป็นไรผมมีตัวซ่อม ที่หนึ่งมันไปไหนแล้ววะเนี่ยหนึ่งพันโอ้โหหนึ่งพันเมตร บ้า ผมใช้ความปัญญาอ่อนให้บอทบอทแม่งแรงไปไกลมากเลย เออ ไปเลยพุ่งโอ้ ว่าว่าจะพุ่งอย่างแรงก็ลืมไปมัน มันอยู่ในความปัญญาอ่อนอยู่ โคตรแรง เออเฮ้ยเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังยังจะอยู่ก็เฮียแล้ว ไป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  โอ้ ไป ยู ปินเลย เฮ้ยแต่ก็ชนะเออแบบชนะเบ็ดเฉยๆกูกูได้ที่สี่ <laughs> กูได้ที่สี่ เฮ้ย ต่อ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 เลยต่อเลยต่อเลยพุ่ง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 เหลาเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ตังค์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใช้วิธีเวทมนต์นะครับผมเวทมนต์ is magic is magic เวทมนต์เวทมนต์ไหนมาลองเปลี่ยน body kit ให้เป็นรถแรลลี่ดูนะครับผม อ่านี่ไงโอ้ยเท่ พอแต่งเต็มแล้วเท่ฮะ เอาเอาหลังคามีมีที่เก็บของด้วย นี่ อุ้ยเท่อุ้ยเท่จัด โคตรเท่เลยครับ เอ้ย เปลี่ยนท่อหน่อยดิ อ่า มาเป็นบ้องเลย บ้องใหญ่ด้วย <laughs> บ้องกัญชาปะเนี่ย <laughs> เหมือนเหมือน ผมว่า body kit rally น่าจะสวยกว่า เฮ้ย ดูท่อดิ ดูไฟออกท่อ เยเค โคตรโหด อ่ะฝนตกกูจะเล่น ไป อืมโอ้โหโดนชน <laughs> กูโดนบอดชน โอ้ยปีนเลย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดเลือด มีปั๊มอยู่แถวนี้ผมจำได้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้ยไม่ใช่อืม เข้าทำไมเนี่ย ให้ไปเติมแม่ง <laughs> ชนอีก โอ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยยาย อย่าพึ่ง จะแตกแล้ว หลบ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 อุ้ย <laughs> เข้าบ้าน โอ้เจ๊หน้างอนเลยอ่ะ ตัวละครผม โอ้เจ๊โอ้ผมขอโทษ ผม ผมไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ไอ้เหี้ย เล่นได้กี่นาทีเอง <laughs> รถแรลลี่ เข้าบ้านเลย อือ ไป อืมช้าว่ะ ออดี้อ๋อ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 เอ้ย อยู่ที่แปดแล้วเนี่ย เบรก เบรก เออโอ้ย สวย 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 ถอย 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 โอ้ยโอ้ย อย่ามาชนตูดโอ้ย เลือดครึ่งหลอด โอ้โหโอ้โห เลือดครึ่งหลอด โอ้ รถ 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 เฮ้ย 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 โอ้ หลัง หลัง หลังกระดกแล้ว หลังกระดก ประตูเปิด ประตูเปิด โอ้ยเหี้ยแรง แรง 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 ไอ้เหี้ยบด โอ้ ชน เฮ้ย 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 โอ้ย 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 เอ้ย สิบ โอ้โห สิบรอบ โอ้ สิบรอบ ฮะ เฮ้ย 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 มึง มึง กูยังไม่ได้รีเลือดเลย ฮัลโหล ตายอะ ไม่เป็นไร เล่นตอนคืนก็ได้ ผาด มุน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  กูจะจบสักรอบไหมเนี่ย ถามจริง เฮ้ย รอบนี้สี่รอบว่ะ เมื่อกี้ต้องสิบรอบเลย อย่า ทำไมมันรถมันอืดๆกันวะ เออ เอ้า เอา เอา ไม่น่าไปดูแม่งเลย ไปแล้วจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเฮ้ย แตกแก บอดมันชนน่ะ ก็แตกเลย โอ้ยยังเล่นไม่ถึงสองรอบเลยแตกแล้วเฮ้ย ให้กูเล่นหน่อยก็ดี เสียเงินไปเยอะแล้วนะเสียเงินค่าเข้า ชอบตอนหน้าโหลดอ่ะโคตรเท่ มา สนามยาว เอ้ไปโอ้ยแรง สามร้อยเจ็ดสิบสองโอ้ยสุดเท่านี้เองเหรอโอ้ย โอ้ยสู้คันข้างหน้าไม่ทันเออ ไม่ได้ว่ะคันนี้ถ้าไปเล่นออนไลน์นี่มันสุดแค่สามร้อยเจ็ดสิบอะ สู้ใครแบบโอ๊ย โอ้เกือ เออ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  เฮ้ยเอ๊ะทางตรงทางตรง อุ้ยโอ้ยโดนสอยตูด อะไรวะ เออสู้พวกแม่งไม่ได้ สุดแล้วสุดแล้วอุ้ย เอ้ยสู้ไม่ได้ แพ้ ได้ที่สี่ที่สี่หรือที่ห้าวะนะ โอ้แพ้แม่งเลย เพราะบอดอะแม่งมาชนตูด เหยียดเข้ โอ้ได้ที่สี่โอ้ยได้แปดพันเอง น้อยอ่ะ หลบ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  รู้สึกว่าขับหลบง่ายกว่าสมัยก่อนนะสมัยที่มันมาแรกๆนะครับผม เลี้ยวดีขึ้น เนี่ย ควบคุมได้ง่ายขึ้น <laughs> ไม่น่าพูดเลยกู กำลังชมตัวเอง แม่งเอ้ยจะนั่นนั่นไง เจหน้างอนเงี้ย โชว์โง่เงี้ย โชว์โง่ พูดเล่นโชว์โง่ หมายถึงผมเนี่ยโชว์โง่ กากชิบหาย โคตรกากเล่นได้โคตรกาก โอเคโอเคโอเคพอแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ วิดีโอสั้นๆโง่ๆของผม <laughs> <laughs> ถ้าใครไม่ชอบก็แล้วแต่นะฮะ แต่นี่คือการเล่นปัญญาอ่อนแบบผมนั่นเอง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ โอเคแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม อาจจะไม่ได้เล่น Unbound นะ เออ เพราะว่าถ้าเล่นธรรมดาผมรู้สึกว่าผมก็เฉยๆอ่ะ เออ คงไม่ได้ทำคลิปนะฮะ ถ้าเล่นธรรมดานะ โอเค ถ้ามีความปัญญาอ่อนแบบไหนมาอีกเดี๋ยวผมจะเอามาเล่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ